สวัสดีค่ะ
ขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีทรงอุรา เบิกบานใจมีสุขนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดขวาง
คนกำลังเฮง
ดีไปหมด
สด สวัสดีค่ะทุกคน
ทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจ
ร้องไห้ฟูมฟาย
มันน่าเซ็ง อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮง
กับเขา เจอกับพี่ยาย่าอีกแล้วนะคะวันนี้ส่งตรงสิ่งดีๆนะคะ จากอังกฤษถึงทุกคนทั่วโลก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแมว <laughs> มาแล้วค่ะมาแบ่งปันความรู้ดีงามพระรามแปด มวนมวนจ้า
ให้รวยนะขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง
ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปัง
ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมด
ดื่มกาแฟตอนเช้ากับพี่น้องแมว
มาถูกทาง
เช้าอยู่เนาะตอนนี้
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจ
ร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอ่ะ
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้ว
แล้วเมื่อไร เฮงกับเขา
ชะตาขาขึ้น
ชีวิตสุดปัง
ไม่มีใดขวาง
คนกำลังเฮง
ดีไปหมด
สวัสดีค่ะ
มาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจแล้วร้องไห้ฟูมฟาย
มันน่าเซ็งอ่ะ
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
ยาอยาก ก็สามารถแค่เจ้าของเราเป็นพี่น้องแมว
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา
สวัสดีค่ะทุกคน โอเคขออนุญาตปิดเพลงค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ตัวเองแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง ไม่รู้เครื่องนี้แชร์ได้บ่ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน อุ้ยหมุนติวติวติว อันไหนก็หมุนติวติว <laughs> อินเทอร์เน็ตเปลี่ยนใจมากประเทศอังกฤษ อุ้ย พี่มาร์ค ขออนุญาตแชร์ตัวเองก่อนนะคะพี่น้องคะนะคะ ขออนุญาตแชร์ตัวเองเข้ากลุ่มนะคะ เพื่อนๆจะได้ เห็น จะได้ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันค่ะ โอเควันนี้พี่ยาย่าก็มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ใครได้ดูนะคะขอให้มีความสุขนะคะขอให้ทุกคน นะคะเดี๋ยวเขียนก่อน ผู้ช่วยพี่ยาย่านอนหลับค่ะพี่น้อง <laughs> ผู้ช่วยนอนหลับนะคะต้องช่วยเหลือตัวเองนะเวลานี้นะคะ ขออนุญาตแชร์ตัวเองก่อนวันนี้นะคะพี่ยาย่ามาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับทุกคนเช่นเคยค่ะใครได้ดูนะคะก็โชคดีนะคะใครได้ดูขอให้โชคดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเปิดการไหลของเงินหรือเราต้องการดึงดูดความโชคดีดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะเราจะต้องมีสิ่งนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพี่ แป๊บหนึ่งค่ะน้องน้อยสวัสดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ตัวเองแป๊บหนึ่งโอ้ย พี่มาร์กเนี่ยพี่มาร์กหมุนหมุนติ้วติ้วเลยพี่น้องเอ้ยน้องน้อย อ่ะไม่เป็นไรค่ะ นะคะ พี่มาร์คสนับสนุนพี่ยาย่า <laughs> วันนี้นะคะถ้าเราต้องการที่จะเปิดการไหลของเงินค่ะสวัสดีค่ะ จากเยอรมันแน่นอนนะคะเยอรมันแน่นอนนะคะ ใช่ไหมน้องน้อยเยอรมันหรือเปล่า <laughs> นะคะ วันนี้นะคะ การที่เราจะเปิดทางไหลของเงิน เราจะต้องมีสิ่งนี้ค่ะทุกคนค่ะเราจะต้องเปลี่ยนที่วิธีคิดของเราก่อนนะคะถ้าความคิดของเราไม่เปลี่ยนนะคะเราก็จะคิดแต่เดิมๆอ่ะนะคะทำแบบเดิมขอบคุณอุ้ยขอบคุณมากค่ะขอให้รวยๆค่ะนะคะ ถ้าเรานะคะไม่เปลี่ยนวิธีคิดนะคะเราก็จะคิดแต่แบบเดิมเอ้ยทำธุรกิจนี้ก็ทำแบบเดิมๆมันก็จะเข้าอีหลอบเดิมไม่ไปถึงไหนสักทีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรานะคะอยากมี เงินหลั่งไหลเข้ามาหรืออยากดึงดูดสิ่งดีๆอยากดึงดูดโชคดีโชคลาภเราจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดเหมือนกับที่คนสำเร็จระดับโลกเขานะคะเขาสอนและเขาบอกมาแล้วเขาจากวิธีการและประสบการณ์ของเขาเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครนะคะยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็ไปดูได้นะคะ หนังนะคะหนัง The Secret นะคะหรือ ไปอ่านหนังสือได้นะคะหนังสือคนระดับโลกหนังสือ The Secret นะคะหรือว่างานสีด้านเงินสีประเภทพวกนี้นะคะมันก็จะทำให้เรานะคะมันก็จะทำให้เรามีความรู้นะคะสมองของเรามันก็จะอยากเพิ่มสมองของเรามันก็จะใหญ่ขึ้นเพราะเรามี input เยอะนะคะเมื่อไหร่ที่ input เยอะนะคะเราก็จะ output ได้เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องนะคะเราจะต้องอ่านหนังสือแล้วก็เปลี่ยนวิธีคิดของเรานะคะอ่านหนังสือด้วยเปลี่ยนวิธีคิดของเราด้วยแล้วก็หาข้อมูลสิ่งที่เราจะทำหรือ วิธีที่เรานะคะ เรียนรู้มานะคะเราก็เอามา นำมาใช้กับเรานะคะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดเราก่อนถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีคิดนะคะไม่มีทางที่เราจะสำเร็จเหมือนเดิมนะคะสำเร็จแบบคนอื่นเขาได้เราจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดนะคะคนสำเร็จบอกว่าเปลี่ยนวิธีคิด 80% วิธีการก็จะตามมา 20% ค่ะทุกคนคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะเปิดทางไหลของเงินเราจะต้องหนึ่งเลยเราจะต้องตัดสินใจ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราคือตัดสินใจว่าเฮ้ยฉันไม่เอาแล้วแบบนี้ฉันไม่เอาแล้วแบบนี้ฉันจะเปลี่ยนใหม่ฉันไม่เอาแล้วชีวิตแบบเดิมๆชีวิตแบบ นะคะตื่นเช้ามาทำโน่นทำนี่ไม่มีเงินเข้าเลยหรือชีวิตที่มันอยู่ในคอมฟอร์ทโซนตื่นมาไม่มีความตื่นเต้นไม่มีความครื้นเครงไม่มีความสนุกสนานไม่มีชีวิตที่สดใสอ่ะทุกคนก็รู้ว่าถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนชีวิตคือเราต้องการที่จะตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตของเราจริงๆเราจะไม่ทำแบบเดิมเราจะเปลี่ยนความคิดของเราใหม่เปลี่ยนนิสัยของเราใหม่เราจะอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนใหม่แล้วก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนใหม่เลยนะคะเคยเที่ยวเคยกินเคยเฮฮาเคยเที่ยวกับเพื่อนดื่มเหล้าเราก็เปลี่ยนใหม่หมด ฉันจะทำเพื่อครอบครัวฉันและก็ตัวฉันเองเราจะไม่ทำเราจะมานะคะฝึกฝนตัวเองเรียนรู้นะคะฝึกฝนตัวเองเรียนรู้เรานะคะ เรียนลำบากคนเดียวนะคะเราลำบากคนเดียวแต่สบายโชคโคตรนะคะแค่เราเปลี่ยนแค่เราคนเดียวเราสบายทั้งครอบครัวครอบครัวเรามีชีวิตดีขึ้นเรามีชีวิตดีขึ้นเราก็จะยอมเปลี่ยนถ้าเราอนุญาตให้ตัวเองนะคะเปลี่ยนชีวิตตัดสินใจคือเปลี่ยนมันทันทีเลยนะคะอย่างเช่นบางคน เคยนอนตื่นสายอย่างเงี้ยเคยนอนตื่น10 โมงนะคะ9 โมงก็เปลี่ยนมาเป็นตื่น6 โมงเช้า7 โมงเช้าคุณตื่นมานะคะแค่2 ชั่วโมงคุณก็สามารถที่จะมีเวลาทำอะไรมากมายมากกว่าคนอื่นเขาเห็นไหมคะว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนจากสิ่งเล็กๆได้นะคะเคยได้ยินกฎ2 วินะคะกฎ2 วินะคะที่เขาใช้กัน ถ้าเราจะเปลี่ยนนิสัยอะไรใหม่ๆของเราให้มันนะคะเป็นวินัยเราจะต้องทำแบบง่ายๆก่อนเราจะต้องเริ่มแบบง่ายๆก่อนเหมือนกับการที่เราออกกำลังกายอ่ะพ่อแม่พี่น้องแมวเหมือนกับการที่เราออกกำลังกาย นะคะเราจะไม่ออกกำลังกายเลย2 ชั่วโมงนะบางคนออกกำลังกายวันละ2 ชั่วโมงเพราะไปเห็นคนที่เขามีร่างกายที่หุ่น firm หุ่นฟิตแล้วเห็นเขาบอกว่าเขาออกกำลังกายวันละ2 ชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงใช่ค่ะต้องเปลี่ยนที่ตัวเราเองก่อนค่ะน้องน้อยนะคะ เรานะคะไปเห็นตอนที่เขาสำเร็จแล้วอ่ะเราก็จะไปทำ2 ชั่วโมงเชื่อไหมคะว่าเราทำวันละ2 ชั่วโมงไม่ถึง3 วันเราก็จะเลิกล้มทันทีนะคะการที่เราจะเปลี่ยนนิสัยสันดานใหม่ๆของเราเราจะต้องเริ่มจากวิธีที่ง่ายก่อนใช้กฎ2 วินะคะอย่างออกกำลังกาย นะคะเราจะไม่ออกกำลังกายหนักๆก่อนหรือที่มันยากๆก่อนนะคะคุณเชื่อไหมถ้า มีคนหนึ่งนะมีผู้หญิงคนหนึ่งออกกำลังกายวันละ2 ชั่วโมงนะคะวันละ2 ชั่วโมงนะคะวันละ2 ชั่วโมง2 อาทิตย์และอีกคนหนึ่งออกกำลังกายวันละ5 นาทีนะคะวันละ5 นาทีทุกวันเป็นเวลา2 เดือนถึงแม้คนที่ออกกำลังกายคนแรกนะคะเขาจะออกกำลังกายได้เยอะมากแต่มันไม่สามารถสร้างนิสัยสร้างวินัยได้นะคะแต่คนที่ออกกำลังกาย5 นาทีเขาสามารถสร้างวินัยเป็นนิสัยใหม่นะคะติดตัวเขาได้เพราะเขาทำสม่ำเสมอทำทีๆนั่นก็คือการที่เรานะคะต้องจัดเวลาให้ตัวเองแล้วก็ใช้กฎนะคะกฎ2 วินะคะคือทำสิ่งที่มันง่ายก่อน อย่างเราต้องการที่จะเปิดการไหลของเงินเราต้องการที่จะเปลี่ยนวิธีคิดเรานะคะเราต้องเริ่มจากสิ่งที่ง่ายก่อนสิ่งที่เราทำได้สิ่งที่ง่ายก่อนไม่ใช่ไปฝึกฝนหักโหมทำให้ตัวเองเครียดนะคะมันก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากง่ายๆก่อนค่อยๆฝึกให้เรานะคะมีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งนะคะเราก็จะสามารถที่จะมีพลังไปต่อด้วยนะคะเราต้องตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองนะคะและนอกจากนั้นเราจะต้องตั้งเป้าหมายของเราค่ะ สองเลยตั้งเป้าหมายของเราใหม่เอาจริงเอาจังนะคะไม่ล้อเล่นกับชีวิตฉันจะเอาจริงแล้วนะภายในปีนี้ฉันต้องมีเงินเก็บนะคะ5 ล้าน 10 ล้านให้ได้เราบอกตัวเองนะคะและเราก็ตั้งเป้าของเราไว้แล้วเราจะไม่ละสายตาจากเป้าของเราแม้ว่าเกิดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของเราไม่ว่าเหตุการณ์อะไรสถานการณ์อะไรเกิดเข้ามาในชีวิตของเราก็ตาม เรานะคะต้อง กัดไม่ปล่อยโฟกัสในเป้าหมายของเราอย่างเดียวมุ่งมั่นนะคะมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงให้ได้ถึงแม้เราล้มเราก็ต้องคลานไปนะคะ ถ้าบ้านเราก็บอกถ้าคลานไม่ได้ก็ตอดไปนะคะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาต โอเค นะคะโอ้ยเงินเข้านะมีคนโทรเข้านะคะและเราจะต้องกัดไม่ปล่อย กัดไม่ปล่อยในเป้าหมายของเราเราจะต้องไปต่อให้ได้นะคะบ้านเฮาก็คือค้านลมแล้วค้านไปให้ได้ค้านบ่ได้ก็ตอดไปตอดไปพี่น้องนั่นแหละมันต้องเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะเราจะสู้ไม่ถอยนะไม่ท้อถอยไม่ย่อท้อไม่ว่าอุปสรรคต่างๆเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตามให้มองในด้านดีเข้าไว้นะคะเราจะแก้ปัญหาได้และเราจะโฟกัสที่เป้าหมายของเราเราต้องไปถึงให้ได้นะคะไปถึงให้ได้เพราะเราตั้งไว้แล้วนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่เราต้องไปถึงเป้าหมายของเรานะคะสักวันหนึ่งมันอีกนิดเดียวมันเป็นวันของเราบอกตัวเองเลยอีกนิดเดียวขายของได้ชิ้นเดียวอีกนิดเดียวถึงเป้าอีกนิดเดียวนะคะให้กำลังใจตัวเองเฉลิมฉลองแล้วเราจะรู้สึกดีนะคะไปกับเป้าหมายของเรานะคะสามเลยเราต้องสร้างแนวทางใหม่ สร้างแนวทางใหม่ในการให้เงินไหลเข้าด้วยความสุขค่ะทุกคนค่ะนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำด้วยความทุกข์นะคะหาเงินด้วยความทุกข์เงินก็อยู่กับเราไม่นานถ้าเราหาเงินด้วยความทุกข์นะคะเครียดนะคะจิตใต้สำนึกของเราเขาก็จะบอกว่าโอ้เงินเนี่ยมันทำให้เจ้านายฉันเครียดนะเงินน่ะทำให้เธอเครียดงั้นฉันเอาเงินออกจากชีวิตของเธอเขาก็จะทำทุกสถานการณ์เพื่อให้เงินเราหายไปจากชีวิตของเรานะคะจิตใต้สำนึกของเราเขาซื่อสัตย์กับเราเสมอไม่ว่าเรารู้สึกแบบไหนเราคิดยังไงเขารับรู้หมดเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องสร้างความสุขให้กับตัวเองนะสร้างพลังบวกสร้างกำลังใจให้กับตัวเราเองนะคะทำด้วยความสุขเงินไหลเข้าด้วยความสุขนะคะเมื่อไหร่ที่เรามีความสุขเงินจะอยู่กับเรานะคะเงินไม่ชอบอยู่กับคนที่มีความทุกข์นะคะเพราะมันไม่สนุกอยู่ได้ไม่นานเงินชอบความสนุกเมื่อไหร่ที่เรามีความสุขสนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใสเงินจะเข้าหาเราเห็นไหมคะเงินจะเข้าหาเราตลอดเลยเพราะเงินชอบความสุขจำไว้นะคะเงินชอบความสุขความสนุกสนานนะคะ 4เลยนะคะเราต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราให้อยู่นะคะให้เราไปในแนวทางบวกให้ได้นะคะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะเราจะต้องตีเรื่องนั้นให้เป็นบวกให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะว่าการที่เรานะคะควบคุมอารมณ์เราในด้านบวกมันจะทำให้เราแก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆได้ดีนะคะคนที่คิดบวกส่วนมากจะสำเร็จมากกว่าคนที่คิดลบถ้าคนที่คิดลบนะคะมันก็มีแต่ความเป็นไม่ได้เข้ามาหาเขาแต่เมื่อไหร่ที่เราคิดดีคิดบวกอารมณ์ดีมีความสุขนะคะสนุกสนานตื่นเต้นตลอดเวลาเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆมันก็จะมี ความสำเร็จยิ่งใหญ่เข้ามาหาเรานะคะถ้าเรานะคะดำเนินการควบคุมอารมณ์ของเราด้วยความสุขด้วยความสนุกสนานมีพลังบวกนะคะชีวิตในการทำงานของเราชีวิตในการหาเงินของเรามันก็จะง่ายขึ้นมันก็จะมีความสุขขึ้นสนุกสนานขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องมีสตินะคะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราให้ได้นะคะเพราะจิตใต้สำนึกของเราเขาจะนำเราอย่าให้จิตของเราเนี่ย นำเราต้องมีสตินำจิตของเราไปในแนวทางที่เราปรารถนาไปในแนวทางสร้างร่องน้ำใหม่ให้กับเขานะคะเราจะต้องควบคุมเขาไม่ใช่ให้เขาควบคุมเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรานะคะจะต้องมีความสุข ในสิ่งที่เราทำนะคะตื่นเต้นนะคะเจอเหตุการณ์เหมือนกับเจอเหตุการณ์ที่มันเป็นลบอย่างเงี้ยเราอย่าทุรนทุรายเราต้องมีสติตั้งสติให้อยู่แล้วก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นกับเรานะคะแล้วเราก็มองหาสิ่งดีๆนะคะขอบคุณมองหาสิ่งดีเมื่อไหร่ที่เรามองหาสิ่งดีในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเราก็จะนำร่องนะคะร่องใหม่ให้กับชีวิตของเราคือเราจะดึงเราปรารถนานะคะอินเทอร์เน็ตดีมากพี่น้องแมวนะคะความเชื่อของเรานะคะให้เราเปิดรับการไหลของเงินนะคะเปิดรับการไหลของเงินทุกทิศทุกทางไม่ปิดกั้นนะคะทุกทิศทางทุกอาชีพเราสามารถที่จะรับเงินได้นะคะเราจะไม่ทำงานอาชีพเดียวเราจะเปิดรับหลายๆอาชีพนะคะเข้ามาอาชีพไหนที่มันทำเงินให้เราอาชีพไหนที่เราสามารถรวยได้เราก็ ทำมันเพราะเรารู้นะคะถ้าเรารับเงินเดือนอย่างเดียวมันไม่รวยแน่นอนเราต้องหางานอื่นมาเพิ่มด้วยขายของออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์แบบนี้นะคะเราก็สามารถที่จะรวยได้นะคะเราลองอ่านหนังสือนะคะเงิน4ด้านงาน4ประเภทดูเราก็จะเข้าใจว่างานแบบไหนที่มันสร้างรายได้ให้กับเราและที่สำคัญที่พี่ยาย่าพูดมาทั้งหมดนี้เราจะต้องมีความเชื่อนะคะถ้าเราเชื่อว่าเราประสบความสำเร็จได้เราเชื่อว่าเรารวยได้เราก็สามารถรวยได้ค่ะพี่น้องคะนะคะวันนี้พี่ยาย่ามาเร็วไปเร็วนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะแม่เจ้าอินเทอร์เน็ตไม่เป็นใจนะคะวันนี้พี่ยาย่าลาไปก่อนค่ะ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว bye เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ